สวัสดีครับอยู่กับ เดพาเพลินวันนี้จะพาไปขี่รถตักเล่นครับ เดี๋ยวจะพาไปขี่รถตักครับ นางน้ำแน่นางน้ำผุนก็ได้มีหมองนางบ่ มีหมองนางบ่ทุกคน เออไปนั่งรถเล่นกับน้องตักดินฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปดูน้องตักดินครับไป ดูกับน้องบุญเพ็ง นี่ผมตักดูยืนก่อน เออ โอ้รถแห้งเลยพี่น้องเอ้า เราไม่ถมใส่ล่ะ
ล้มมาเละ
โอ้ยถมตรงถมตรงนั้นครับมันทางมันเละ
เละมันเหยียบดินล่อไว้
อุ๊บรถสีโยกเยกหน่อยนะครับเอ้า เอ้า ตักดินมาเตะถมบ่อครับบ่อมันเปียก แต่ว่ามันเป็นหลุมนี่ครับ เห็นไหม ว้ายถ้ารถแล่นดูๆมันสิมันเป็นหลุมนะฮะก็มาถม อืม จักแรงนี่รถคันนี้นะ รถจักแรง
ยากแล้ว
ฮะ
แรกก็มันกดหลอกแล้วเนาะ
เอ้ย เดี๋ยวจะซื้อกล้องซื้อขากล้องมันจับซื้อง่ายเว้ย มันจะมาสั่นเนาะ
ได้เงินก้อนจะซื้อ
ครับพาเขาคิ้วงานอยู่ครับแล้วนั่งรถเด่นก็นั่งรถตักน้องมันเด่น เออรอบง่ายนะพี่น้อง หลัง มันจะเห็นทั้งทางนะครับว่ามันยืนเหมือนมันโยก ปาดตรงในหญ้านี่ก็ได้เออ หญ้าในปากรถ ไปเลย เออเอา เอา บาดหญ้าครับหญ้ามันหลาย ยุ่งกับหลายพี่น้อง พอพอ ยุ่งหลายครับช่วงนี้เพราะหน้าฝน โอเค ครับเดี๋ยวเดี๋ยวลง ลงแล้วครับ ไป ครับ บุญเพ่งครับรถตักเพิ่นว่าจัดการ เอารถตักขี่รถตักเล่นแล้วก็เอารถตักมาเพื่อดันไหนมองมองดูไงครับเพราะยุ่งมันหลาย โอ้โอ้รถแห้งเลยพี่น้องรถตักกันนี่ แรงสมชื่อ โอเคโอเค จำจำจำ สามชาเร็ว สามชาสามชา มีแต่วะ โอเคพี่น้องไปแล้ว ยุ่งหลายมองนี้ครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเจอทริปหน้า